ท่านเลยนะครับ แล้วหลังจากสิ้นสุดตรงนี้เราจะเรียนเชิญทีมที่ว่าการอำเภอบ้านฉางอารีนาสเตเดียม บ้านฉางโอเพ่นคัพครั้งที่ 4 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และส่งกำลังใจให้แนวหน้าครับเรามาร่วมแสดงความจงรักภักดีโดยการยืนตรงเคารพให้กับเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ
นี่เลยครับไฮไลท์ของรายการครับคู่เอกของรายการ วันนี้ครับ30 นาที
คนต่อคนครับ โชคดีครับทั้งสองทีมครับ สัญญาณมาเวลาเดิน
เอาเลยครับชัยถาวรทักทายก่อนแพะโอ้โหดีแล้วครับเข้า
มาดู
action แรกทักทายแล้วก็
เปียวเฮวาดีโก
เรียบ Here we go
เฮวาดีโก
Here we go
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 go สือโท
เอาเลยครับนี่เลยครับแม่ไม่ได้โม้ไม่ได้เกยเอ่ยคำบรรยายเกินจริงครับขวา sniper ล็อกเป้าหมายเข้าตุงตะข่าย
เจ้าพ่อลูกนิ่งเด็กชายน็อตธเนศแสงทองจัดให้จากขวาตอร์ปิโดบกครับยิงแบบ BF12 ยัดหาย
เกี่ยวบอลลงได้สวยดูดบอลลงได้ดีขวา sniper ให้มาใหม่ครับอนันตชัยปู่ดำยังไงคนละทิศคนละทางต้องกลับมาแก้ต้องกลับมาไก่ใส่ใหม่ครับเอาแล้วครับดีครับโยกพยายามจะดึงครึ่งหลุดไม่เอาแล้วครับดีครับความสามารถส่วนตัวของเขาต้องบอกว่าเหลือรับประทานซ้ายแล้วก็
เบี้ยง
ดอทเดชแสงทอง
แสงทอง
เอาละครับความคมความชัวร์ครับนี่แหละครับนัดชิงชนะเลิศครับไม่ประมาท คุณภาพจัดเต็ม
ใส่ให้เต็มข้อลอยเต็มเหนียวฟัดได้เต็มที่ก็ตามอยู่ตรงนี้2ตุงนั้นก็ได้ทัพสมรและพิฆาตทางด้านทัพเรือใบพิฆาตอย่างด้านมิลามานินครับหนึ่งที่ย้ายจากทอเจริญทรัพย์อยุธยามาในสีเสื้อสโมสรไทยถาวรรุ่งโรจน์และเป็นทางด้านรายการที่2ของเขาด้วยครับ
แล้วก็ เรีย
เปียง
บ
สือโท
ยูบิดิโก
ยูมาดิโก
ซูโท
สือโท
นี่เลยครับผู้บรรยายมือผู้บรรยายไม่มองไม่ได้แล้วก็ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข7ไข่นอวรเชษฐ์ประภัยภาค
พ่อแม่พี่น้องจ๋าเราทะยานเข้าสู่ 10,000 user
10,000 คนนี่ 9,000 คนเป็นเจ้าของเว็บครับเอาละมาดูเหลี่ยมนี้ครับเหลี่ยมเท้าซ้ายของเจ้าชายประภาคารแล้วก็
จากกายุดเปียเอ้ย
เรียบเอ้ยไอ้เสา
ไม่รักดี
กูจะเกิดซะหน่อยไอ้เสา
ไม่รักดี
แล้วก็
เปียงเปียง
โอ้โหมาทันไม่ทันครับมิรามารินครับนี่ครับใส่ซ้ายเหลี่ยมขวาได้อยู่ธิติศักดิ์ล่วงลงไปพุทธศิลป์ชี้ให้เล่นต่อไปครับน็อตทเดชไหลมาแล้วก็เรียบ
เปียงเปียง
โก
โก
แข็งโป๊กแข็งโป๊กสำหรับนี่ครับผู้เล่นหมายเลข6ครับสิทธิศักดิ์คำโมครับหลุดเข้าไปครับจังหวะ2ครับ
โอ้โห
ตัด cut back มาแล้วก็เข้าวัดเรียบร้อย
เจ้าตัวจะออกอยู่แล้วขอฝากผลงานการ cutback ไปก่อนครับส่งออสตาร์หนึ่งคนลงไปคือทางด้าน วัชรพงศ์สุบินทางด้านเจ้าเมสซี่เอครับมีการบาดเจ็บก็ด้านพี่ลิงครับมีการบาดเจ็บครับ
สิทธิพงศ์ครับจังหวะ2ไงดีดเข้ามาเหลี่ยมเท้าซ้ายให้มามิลามาเล
จะหยับมาทางด้านบอลชัยเตะประโคนก็ซ้ายมีขวาเติมลากเลยจี้บี้มาทางด้านไทยตะวันลูกโลดแต่มาด้านเมสซี่เอวัชรพงศ์สุบินเลยตามและด้านหน้าผู้เล่นหมาย9
แล้ว
4ข้างหน้าสุริศักดิ์บอสคิงคิงกันเลยครับ เงยหน้ามองไทยถาวรลูกโลดเปี้ยง
ก็
เรียบเรียบ
รอย ยูบิดิโกซูโชน
เปลี่ยน 25 ด้วยครับพรชัยเตะประคนออกมาครับจะส่งทางด้านสมบัติลงไปเล่นแทนครับ
เอาเลยครับนี่แหละครับผู้ทำประตูได้แก่ผู้เล่นหมายเลข9บอสคิง
ส่งทางด้านอนันต์ชัยพักแต้ลงไปครับพอหนุ่มหัวต้องเหลืองลงไปเรียกคอนเทนต์บ้างครับ
โอ้โห
คู่กับทางด้านเนปาลซ้ายไวตายสุวิทยานาศิลาครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้วเปี้ยงเรียบร้อย
แล้ว ก็
ซื้
เช
อโต
เอาเลยครับนี่เลยครับตามขยับกลับเข้ามาอีกครั้งวรเชษฐ์กนิษฐ์ศรีบำเพ็
คุณดี
ญ เอาแยะ คุณทีผมสองที
ติดเบิ้ลนะพี่อาร์มเนี่ย
<laughs> โอ้โหความจริงน้ำเดียวกูก็ไปแล้วเอาละครับนี่แหละครับพี่ขยับกลับมาใหม่ครับเอา
การนั้นจะบัณฑิตบิดเข้าซ้ายหักเข้าขวาหาจังหวะจบจังหวะจ่ายแกก็อยู่ทางด้านเด็กชายในสังทองตั้งป้อมสวนแม่
แล้วก็
แล้ว
มาต้องบอกว่านี่แหละครับความผิวของเขา
ก็อย่ามาโอกิติคุณภาวงศ์ฟังเข้ามาครูแอมศักดิ์วิทย์นี่มาแต่งหนึ่งจังหวะขยับมาหลอกจ่ายแล้วหวดได้ซ้าย
เฮ้ย
เฮ วาดิโก
ซ้ายพุ่งพุ่งซ้ายโคตรสุดลูกนี้ต้องว่าสวยสดงดงามครับแม่ต้องบอกว่าผู้เล่นหมายเลข2
เด็กชายทางด้านครูแอมศักดิ์วิทย์นิ่มมา
ชื่อนี้การันตีคุณภาพ
ฝาขยับมามีพื้นที่แต่หลอกผ่านอ้อมแล้วฉันได้สุเทพไปได้เด็กชายได้แสงทองรอเพื่อนมาเติมรอเพื่อนมาแต่งครับแกเชื่อมเปลี่ยนแกนแทงมาทักซ้ายได้เหยียบซ้ายแม่เจ้าทางด้านเจ้าลามาลินนันเนปายสุวิทยานำศิลาครับเตรียมที่จะอยากเสริมเติมกันลงไปแล้วเจ้านิวโอนินนัทวุฒิออนินครับ
แล้วก็
แล้วก็ เรียบร้อยโก
โก เอาเลยครับนี่แหละครับ6-2ครับ ทำไปทำมาครับ ขั้วดับไฟ
ถอดทางด้านเด็กชายในแสงทองออกก็ได้เจ้านอนก็ส่งทางด้านผู้เล่นหมายเจนโรนัลโดเมืองไทยก็อนันต์ชัยปู่ดำลงเล่นแทนครับและด้านมิลามารินถอดทางด้านเดปายซ้ายไวตาสุวิทยานาสินลากออกครับส่งทางด้าน
ครับนำ4ช่วงตัวนะครับสำหรับทีมงานไทยถาวรรุ่งโรจน์ไม่มีแผ่วไม่มีถอยไม่มีอ่อยไม่มียอมครับทางขวามาแล้วครับนี่ครับซ้ายมีเติมครับขวามีแต่งแล้วก็ เรียบ
เรียบร้อยดับ
ดับไฟ
ไฟ
ตบมือ
ซื้อโท
นักกีฬาขอโทษขออภัยกันก่อนครับชัยชนะเดี๋ยวเรามายินเขาเรียกว่ายินดีด้วยกันครับจังหวะนี้ครับมิตรภาพสำคัญที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าแฟร์เพลย์ถูกใจขอเสียงตบมือดังๆให้กับเขาทั้งสองทีมคร
ขอัเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ
บ เอาละครับเดินทางมาถึงสุดท้ายท้ายสุดงานเลี้ยงจะมีวันเลิกลาการจากลาเป็นเรื่องของธรรมชาติ
แชมป์ชนะเลิศคือ ไทยถาวร
ไทยแชมเปี้ยน
รุ่งโรจน์
แชมเปี้ยน
โอ้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นี่ครับบรรยากาศครับจบลงแล้วครับนี่ครับไทยตะวันลูกโลดครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ชาวเดินสาย ของชาวฟุตบอลเดินสายทุกคนด้วยนะครับ